งหน้าต่างข้างบ้านเมื่อวานเขามีงานแต่งกันคนรวยแบงโอ้ยมาแย่งแฟนฉันหัวใจมันสั่นเหมือนใครมาหั่นเอาหัวใจใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ยตัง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  มองนอนไม่หลับจับใจ เต้นไวเหมือนมีใครมาเคี่ยนตี มองอีกครั้งเห็นเขานั่งจูจีโอ้ยใครกันนี่ช้ำอย่างนี้มีบางไหมใจจะขาดน้อง
ใจจะขาดแล้วเอ
เอื้อนสักนิดหนึ่งเอื้อนสักนิดหนึ่ง
้ย
ใจ
ใจจะขาด
จะขาดแล้วเอ้ย อะไรคุณชูวิทย์น่าจะร้องเพลงนี้เฮ้ย ไปเกี่ยวอะไรกับชูวิทย์ มองเขาดับไฟนอนกอดหมอนนึกแล้วนอนหลับตาตรงนั้นนวลตรงโน้นนิ่มตรงนี้ขาวโอ้ยใจจะบ้าแล้วต่อมาจะมีอะไร
ใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้ย
มองเขาดับไฟนอนกอดหมอนนึกแล้วนอนหลับตาตรงนั้นนวลตรงโน้นนิ่มตรงนี้ขาวโอ้ยใจจะบ้าแล้วต่อมาจะมีอะไร
ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ย
ฮะ
นี่เราร้องกันเองผมจะได้ไม่ปลิว
น้อง
ค่ะ
คืออารมณ์นี้มันใช่เลย
ค่ะ
มันก็เหมือนกับประยุกต์จากกรีซอะ
อืม
ประยุกต์มา ใจจะขาด แล้วเอ้ย ใจจะขาด แล้ว เอ้ย